เพราะว่านายเอกนะคะนายเอกของเราก็ไม่ได้ใสๆเนาะเพราะว่าอายุตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะในมินแฟมเมดนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนิยายวายนะคะ ซึ่งเป็นนิยายวายแนวที่เราชอบมากนะคะ นั่นก็คือแนวที่พระเอกนะคะเด็กกว่านายเอกนะคะแก่กว่า แล้วพระเอกนะคะก็เป็นไทป์แบบลูกหมาเนาะแบบขี้อ้อนขี้อ้อนน่ารักน่ารักนะคะ เรื่องนั้นนะคะก็คือเรื่องเดี๋ยวก็โตนะคะของคุณนักเขียน kinsang นะคะ เรื่องนี้เราอ่านในรีดอะไรนะทุกคนมี ยี่สิบ ตอนจบนะคะ นักเขียนเขาเปิดให้อ่านฟรีตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะคะ ถึงตอนที่สิบ แต่หลังจากนั้นนะคะก็ติดคอยตอนละประมาณ หนึ่งถึงสอง คอยนะคะ โดยรวมนะคะเราก็จะเสียเงินไปประมาณ สิบเอ็ด คอยนะคะ ถึงได้อ่านจนจบนะคะ แล้วนักเขียนนะคะเขาก็มีอีบุ๊กเนาะ ซึ่งเราไปดูสารบัญในอีบุ๊กนะคะ แล้วก็พบว่าตอนพิเศษแบบเยอะมากๆมากๆมากๆนะ แต่เรานะคะก็ยังไม่ได้ไปอีบุ๊กอะไรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะจะบอกว่าเราจนมาก คือแบบนิยายนี่คือเราต้องเลือกอ่านที่มันฟรีอะทุกคน หรือไม่ก็ติดคอยแบบคอย หนึ่งถึงสอง คอยอะไรเงี้ยเราถึงจะเปย์ได้ แต่ถ้าแบบเล่มละ สามสี่ร้อย อะไรเงี้ย ช่วงนี้เราพอก่อนอะไรเงี้ย เราจนนะทุกคน อ่าก็มาดูเรื่องย่อๆกันเลยนะคะ เรื่องย่อๆนะคะ นายเอกของเรานะคะ ชื่ออิงคารัชเนาะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าอิงนะ อิงคารัชนะคะ ก็เป็นพนักงานบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ อายุก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ยังไม่มีใครนะ ก็คือครองตัวโสดนั่นเองนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนของเขานะคะ ที่ชื่อปันนะ ก็ชวนอิงนะคะ ไปซื้อน้ำเต้าหู้ เพราะว่าแม่ของเพื่อนเนี่ยอยากกินน้ำเต้าหู้มาก แล้วก็ต้องซื้อกลับไปที่บ้านให้ได้นะ อิงกับเพื่อนนะคะ หลังจากเลิกงานเนี่ยก็เลยแบบเออพยายามหาน้ำเต้าหู้เนาะ ก็ไปเจออยู่ร้านร้านหนึ่งนะคะ ก็มีเหมือนผู้หญิงแบบรุ่นป้าอย่างงี้เนาะ หน้าตาจีนๆ เชื้อสายจีนๆนะคะ ก็ขายน้ำเต้าหู้อยู่แล้วเขาก็ไปส่งเพื่อนนะคะ ซื้อ แล้วตัวเองเนี่ยก็ซื้อกลับมาด้วยนะ ก็คือซื้อน้ำเต้าหู้ไม่ใส่เม็ดแมงลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็กลับบ้านไปเนาะ แล้วก็ไปกิน ก็ปรากฏว่าเฮ้ยน้ำเต้าหู้ร้านนี้อร่อย อร่อย เขาแบบเขาอยากกลับไปกินอีกนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ วันต่อมาอิงคารัชนะคะ ก็กลับไปซื้อน้ำเต้าหู้ร้านเดิมนะทุกคน แต่คนขายนะคะได้เปลี่ยนไปค่ะทุกคน ไม่ใช่ป้าคนนั้นอีกแล้วนะคะ แต่เป็นน้องผู้ชายนะคะ หน้านิ่งๆนะ ตัวสูงๆดูเย็นชา ซึ่งเป็นแฟนเด็กในอุดมคติของอิงคารัชเลยนะ พอเห็นน้องเขาใช่ไหมคะ วันนั้นอะเขาใส่แบบกางเกงขาสั้นสีดำ แล้วก็เสื้อยืดสีเทาเนาะ เห็นแล้วก็แบบเฮ้ยปิ๊งอะแบบเหมือนประทับใจตกหลุมรักอะไรประมาณนั้น แล้วก็สั่งน้ำเต้าหู้นะ แล้วก็กลับบ้านไปก็แบบ เฮ้ยมีความพร่ำเพ้อถึงน้องน้ำเต้าหู้นะก็เรียกเขาว่าน้องน้ำเต้าหู้นั่นแหละก็ยังไม่รู้จักชื่ออะไรใช่ไหมคะแล้วหลังจากวันนั้นนะคะเขาก็ได้ไปซื้ออีกทุกคนพอตกเย็นหลังเลิกงานนะคะอิงครัชนะคะก็ได้ไปซื้อน้ำเต้าหู้ที่ร้านเดิมเนาะแต่ก็ไปเจอน้องน้ำเต้าหู้นะใส่ชุดนักเรียนทุกคนชุดนักเรียนม.ปลายซึ่งแบบมีชื่อเขียนติดว่าชื่ออภิชาซึ่งก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะพระเอกของเรานะคะชื่ออภิชานะคะหรือชื่อเล่นชื่อไอเนาะก็เจออภิชาแล้วก็แบบแต่งตัวเป็นแบบนักเรียนมัธยมปลายอะไรอย่างงี้นะอิงครัชของเราก็แบบเฮ้ยอ่ะประทับใจอีกอะไรอย่างงี้เนาะแล้วหลังจากวันนั้นนะคะเขาก็ไปซื้อน้ำเต้าหู้อีกค่ะทุกคนก็เหมือนคิดถึงน้องน้ำเต้าหู้เนาะแล้วก็พยายามเหมือนไปแบบซื้อน้ำเต้าหู้แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากนะคะก็แค่พูดว่าอะเอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่เม็ดแมงลักถุงนึงอะไรอย่างงี้แค่นั้นนะคะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะอิงครัชของเรานะคะก็ทำงานหนักมากเนาะทำ โอ ที ทำนู่นทำนี่นั่นนะคะจนไม่มีเวลาไปที่ร้านน้ำเต้าหู้เลยแล้วก็จนถึงขั้นแบบป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะเขาก็คิดถึงร้านน้ำเต้าหู้เนาะซึ่งพอถึงวันนั้นนะคะวันที่เขาจะไปซื้อน้ำเต้าหู้นะคะปรากฏว่าร้านน้ำเต้าหู้นะคะก็ปิดแล้วทุกคนอิงครัชนะคะก็เลยแบบเดินไปเซเว่นแถวนั้นเนาะแล้วทีนี้ก็ไปเจอพระเอกค่ะทุกคนซึ่งอิงครัชเนี่ยก็แบบเฮ้ยเราจะเข้าไปทักดีไหมหรือยังไงหรืออะไรสุดท้ายนะคะก็ตัดสินใจเข้าไปทักน้องอภิชานะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมากอะค่ะก็พูดเหมือนคนแปลกหน้าที่คุยกันแบบเอ้ยจำพี่ได้จริงเหรอแบบว่าพี่ไปซื้อน้ำเต้าหู้วันนั้นไงอะไรอย่างงี้เนาะหลังจากนั้นนะคะก็จบแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะแล้วหลังจากนั้นอีกนะคะเราอะคิดว่าพระเอกอะก็รู้สึกชอบหรือ รู้สึกอะไรๆกับนายเอกของเราอะเออคือพอหลังจากนั้นใช่ไหมคะมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่นายเอกของเราอะจะไปซื้อน้ำเต้าหู้นี่แหละแต่ว่าพอไปถึงอะแล้วร้านมันปิดทุกคนเหมือนแบบแม่กับลูกเขากำลังแบบเก็บของกันแล้วทีนี้น้องอภิชาอยู่ดีๆก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็สบตากับนายเอกทุกคนแล้วอภิชานะคะก็เดินมาหานายเอกของเราแล้วแบบบอกว่าร้านปิดแล้วอะไรอย่างงี้เนาะแล้วน้องอภิชาของเรานะคะก็เสนอค่ะว่าแบบขอไลน์พี่ได้ไหมเดี๋ยวถ้าร้านน้ำเต้าหู้เปิดหรือว่าร้านน้ำเต้าหู้ปิดหรือว่าพี่จะสั่งอะไรไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเก็บน้ำเต้าหู้ไว้ให้เอออิงครัชก็แบบเฮ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มันไวไฟอะทุกคนคือแบบแลกไลน์แลกเบอร์อะไรอย่างนี้เออหลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้คุยกับน้องอภิชาผ่านไลน์เป็นบางครั้งนะคะจนนายเอกของเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยอภิชาแบบจะจีบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็มีอยู่วันหนึ่งที่เขาได้คุยกันนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ถามอภิชาไปตรงๆว่านี่จีบกันปะอะไรเงี้ยแล้วน้องอภิชาก็แบบตอบมาว่า ครับอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนั้นนายเอกเขาก็กังวลเรื่องอายุอยู่นะคะ เพราะว่าพระเอกของเราเนาะอายุแค่แบบ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวเขาเองอะอายุ ยี่สิบเจ็ดอะห่างกันประมาณ เก้า ปี สิบ ปีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวอิงคลาชอะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบอายุห่างกันขนาดนี้แล้วจะเป็นแฟนกันแล้วจะไปรอด เดี๋ยวอีกหน่อยน้องอภิชาก็ต้องแบบเข้ามหาลัย ก็ต้องไปเจอคนเยอะแยะมากหน้าหลายตาเนาะ แล้วเขาจะประคองความสัมพันธ์นั้นได้ยังไงอะไรเงี้ย พอน้องอภิชาตอบกลับมาว่าเฮ้ยผมจีบจริงอะไรอย่างงี้ อิงคลัชนะคะก็บอกอภิชาไปว่าก็ไม่ว่าอะไรหรอกที่จะจีบอะแต่ว่าเด็กอะเอออภิชาก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ไม่ได้จะเด็กตลอดไปหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ นายเอกของเรานะคะก็บอกกับน้องอภิชาไปว่าแต่กว่าเธอจะโตอ่ะพี่ก็แก่แล้วไหมเอออะไรอย่างนั้นนะ แล้วน้องอภิชาก็แบบตัดพ้อว่าว่าเฮ้ยจะไม่ให้โอกาสเขาเลยหรออะไรอย่างเงี้ยนายเอกของเรานะคะก็บอกไปว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง เออ ทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะน้องอภิชาของเรานะ ก็แบบไม่ติดต่อหาอิงคลัชเลยค่ะทุกคน แบบนานมากเป็นอาทิตย์อะไรอย่างงี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะให้เพื่อนๆตามไปอ่านนะคะว่าน้องเนี่ยจะตัดใจจริงหรือเปล่า หรือว่าจะยังไงอะไรนะคะ ซึ่งใครนะคะที่อยากได้ spoil นะ เดี๋ยวเรา spoil ไว้ด้านหลังคลิปละกันนะคะ ส่วนใครที่อยากไปอ่านแล้วก็อยากไปลุ้นเองเนี่ย ก็ดูจบตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เรื่องนี้นะ น่ารักสนุก คือมันเป็นเรื่องใสๆไร้ เอ็น ซี นะทุกคน เอ็น ซี ก็เหมือนตัดเข้าโคมอะไรประมาณนั้น แต่เราอะรู้สึกว่านายเอกคนเนี้ยเขาเป็นนายเอกที่เป็นคนจริงๆในในชีวิตจริง เออ เพราะว่านายเอกนะคะ นายเอกของเราก็ไม่ได้ใสๆเนาะ เพราะว่าอายุตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วใช่ไหม นายเอกนะคะจะมี friend with benefit อยู่หนึ่งคนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ขีดไว้แค่นั้นว่าเป็นคู่นอน แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่ไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะไม่จูบนะทุกคน อืม ก็คือเขาอะสงวนจูบไปให้กับคนที่เขารู้สึกจริงๆนะคะ เขารู้สึกว่าการจูบกันนะคะต้องใช้ความรู้สึก ซึ่ง friend with benefit เนี่ยมันไม่มีความรู้สึกเกี่ยวข้องอยู่แล้ว มันก็คือแค่การระบายอย่างหนึ่งนะอืม ซึ่งแบบนิยายเรื่องอื่นๆใช่ไหม เขาจะเน้นแบบนิยายแบบนายเอกใสๆแม้จะอายุประมาณแบบ ยี่สิบ กว่า หรือว่าแบบจะ สามสิบ แล้วก็ยังใสอยู่อะไรเงี้ย เออ ซึ่งเราแบบว่าเราก็คนอะเนาะ เราก็แบบเออเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ อย่างมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างงี้ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ เราคิดว่ามันเป็น character ของนายเอกพระเอกที่มีอยู่ในชีวิตจริง เออ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบแบบเมะลูกหมานะ หรือว่าพระเอกเด็กกว่านะคะ เรื่องนี้นะคะก็น่ารักน่ารักใช้เวลาอ่านแป๊บๆก็จบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย ก็สำหรับใครนะคะที่รอ spoil นะคะ ก็จะบอกว่าหลังจากวันนั้นที่อภิชาหายไปใช่ไหม เขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าเขาต้องอ่านหนังสือสอบทุกคน คือเขาอะที่หายไปเพราะว่าเขาอะอยากตั้งใจอ่านหนังสือสอบให้ดีนะคะ เขาก็เลยหายไปเลย แล้วก็กลับมาจีบอิงครัชใหม่นะคะ ซึ่งอิงครัชนะคะ ช่วงเวลาที่น้องหายไปอ่ะเขาก็กังวลใจนะว่าแบบเอ้าไม่จีบแล้วหรอ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็แบบห่อเหี่ยวอ่ะเออทุกคนห่อเหี่ยวเมื่อไม่ไม่ได้คุยกับน้องเนี่ยแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยก็ขาดน้องไม่ได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทั้งคู่ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ จนความสัมพันธ์เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเนาะแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันค่ะทุกคน ก็หลังจากตกลงกับเป็นแฟนกันนะคะ ก็จะมีฉากแบบจูบ ซึ่งแบบน่ารัก เออ เป็นการจูบที่น่ารัก ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอิงครัชเขาจะไม่จูบกับคนที่ไม่รู้สึกเนาะ แต่เขานะคะก็จูบกับพระเอกนะคะทุกคน แล้วก็มีฉาก เอ็น ซี ที่ตัดเข้าโคมตอนจบนะคะ ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรทุกคน ก็จะเป็นแฟนกันแล้วก็แบบรักกันอ่ะ แล้วก็จบอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับ spoil นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ